ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจับมวดที่70ออกข้างวันที่1เดือนตุลาปี2,000ันารางวัลเลขห่าตัเลขที่ออกได้เกมหมายเลข08 849 08 849้รางวัลเลข4ตัวได้เกมหมายเลข8849 88 สี่เก้ารางวัลเลขสามตัวได้เกมหมายเลขแปดสี่เก้าแปดสี่เก้ารางวัลเลขสองตัวได้เกมหมายเลขสี่เก้าสี่เก้าเลขหนึ่งตัวท้ายได้เกมหมายเลขเก้าเลขหนึ่งตัวท้ายได้เกมหมายเลขเก้าผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขห้าตัวก็เดิมาคบตามจํานวนปินทีห้อยลำดับต่อไปแม่ใจทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝันสามทับสี่สิบ คอยพนักงานออกเกลขรางวัลได้ขึ้นมาประจํอยู่อุปกรณ์ออกเรขรางวันแนวกาสต่อไปขอเ,อเซอร์คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากส่ทแถลงข่าววัฒนธรนมำในท่องเที่ยวในเกียรติคืนกดปรุุมอุปกรณ์ออกเรียงรางวันเป็นค่าที่หนึ่งขอเ,อเซิร์หน่วยตำราฝันสามทับสี่สิบเป็นผู้เสี่ยงโชคสามารถเลือกซื้อเอาหนึ่งน้ำสัตว์สองน้ำสัตว์และสามน้ำสัตว์ตามความสมัครใจถึงราคาจำน่ายเริ่มต้นที่หนึ่งพันกีบขอขอบใจคณะกรรมการ เลขสามน้ำสัตว์หนึ่งููเสียงโซ่เลือกซื้ออสามน้ำสัตว์ตัวหนึ่งนูเซียงเลขรางวัลต้องถือมดสามน้ำสัตว์จะอยู่ตหนแดงได้ซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัลหกล้านกีบหมายเลขน้ำสัตว์ข้างที่หนึ่งได้แก่หมายเลขหนึ่งสามนำสัตว์เลขสร้างหมายเลขหนึ่งสามนำสัตว์เลขสร้างแนวการต่อไปขวรเสิญคณะกรรมการผู้ตังหน้าจากโู่ป้องกันความสงบ ในเกียรติขึ้นกคตปุ่มบูกรอนอุรนงวันเป็นขั้งที่สองของอินเซิเร์นีนสสก,สอออกสองน้ำสัตว์เป็นปูเสียงโซ่เลือกซื้อออกสงน้ำสัตว์ตัวหนึ่งหูเสียงขอขอบใจคณะกรรมการโดยเลขรางวันต้องถือมดสงน้ำสัตว์จะยุติแมงใดก็ได้ซื้อหันกีบเงินรางวันหนึ่งแสนหกสิบพันกีบวยพนักงานโรงเรียนรางวันในแสดงหมายเลขน้ำสัตว์ขัางที่สอง ได้แก่หมายเลข 2C นามสัตว์เลขกบหมายเลข 2C นามสัตว์เลขกบในแนวค้าต่อไปคอยนเสียงคณะกรรมการผู้ต่างน้าจากส้การเงินในเกียรติคุณกดพุ่งป,งป,งปงระกอบของเลียนวันเป็นคลังที่สามขอยนเสียงเลขหนึ่งนามสป็นผูเสียงโซกเลือกซื้อหอนึ่งนามสตว์ต,ตวนึง่งภูเสียง อกใจคณะกรรมการเลขรางวัลต้องถือมืน้ำสัตว์จะยุตาแน่งใดก็ได้สี่หนึ่งพันีเงินรางวัลแปดพันขีบคอยพนักง,งานออกเลขรางวัลได้แสดงหมายเลขน้ำสัตว์ขั้งที่สามได้กเกยเขขเหมายเลขสองศูนย์น้ำสัตว์เลขขี่เข็บหมายเลขสองศูนย์น้ำสัตว์เลขขี่เข็บ การเสียงเลขนามสัตว์ก็จะออกมาครบสารนามสัตว์เป็น,น,น,นทียบห้อยผลการอัดรางวัลลาวัลสารทศสี่สิบมีสารนามสัตว์ได้แก่หมายเลขหนึ่งสามนามสัตว์เล, 1, 3, ตเลขสร้างหมายเลขหนึ่งสามนามสัตว์เลขสร้างหมายเลขสองซี 2, 4, นามสัตว์เลขกบุบหมายเลขสองซีา 2, 0, นามสัตว์เลขกุบหมายเลขสองศูนย์นามสัตว์เลขขีเข็บหมายเลขสองศูนย์นามสัตว์เลขขีเข็บ ต่อไปเมนจะได้ประกาศผลการออกเลขรางวัลในทางนับทราบตื้มอีกครั้นลงนั่นก็คือผลการออกเลขรางวัลประจำงวดที่70ในมือนี้พยากรมตรคืนทางนั้นไดทราบกันเตื่อมอีกครั้งหนึ่งกับเลขเซียงห้าโตหมายเลขที่ออกได้แก่08849 08849และเลขเซียงสี่โตหมายเลขที่ออกได้แก่8849 8849สีาำหรับเลขเซียงสามโตหมายเลขที่ออกได้แก่8 4 9 8ี่เและเลขเซียงสองโตหมายเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข4 9 4เกและ1ตัวท้ายนลาวหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าจากนั้นสืบตอนในการออกเลขตำราฝันหรือเลขนมสัตว์3ามทับสี่สินสัตว์ทำอิดเนาะหมายเลขที่ออกได้แก่13นามสัตว์สร้าง 1. 3นามสัตว์สร้างนมสัตว์ที่2หมายเลขที่ออกได้แก่24นามสัตว์กบ24นามสัตว์กบและสุดท้ายกับนมสัตว์ที่3าหมายเลขที่ออกได้แก่20นามสัตว์ขี้แคบ 20นำสัตว์ขีเขปบทางมือน,นี้ก็คือผลการลเล็กขงวันประจางวดที70ในมือนี้น,ว,นวันที่1ตุลา2009แสดงความยินดีนำน้าทานไดทีเซียงโซกับลาสกิดหัวพัฒนาและถือเลขรางวัลมื่นเศร้าทุกท่านสามารถทับเอาเงินรางวัลได้ในโมงรัฐการตามทุกสาขาที่ทุกทานน่านทับซื้อสาหรับการถ่ายทอดสดดําเนินมือนี้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ขอบใจทุกท่านที่เกลียิที่ตามทับชมด้วยดีเสมอมาขับเจ้าพร้อมด้วยทีมงานถ่ายทอดสดทรัพา์แห่งซาดลาวลาทำาุมไปก่อนพบกันใหม่ในงวดต่อไปสบายดี